RIO Meet StevenGerrard เฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้าง สบายดีนะ ยินดีที่ได้เจอนะ สบายดี ขอบใจมาก นี่เก้าอี้คุณใกล้ขึ้นมาหน่อยนะ ดีจัง สบายดีไหมครอบครัวสบายดีนะ ยอดเยี่ยม ตอนนี้เป็นคุณปู่แล้วสิ ใช่ เป็นคุณปู่แล้ว ผมหงอกขึ้นมาอีกนิดหน่อย เป็นคุณปู่ที่ดูหนุ่มที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ จริงเหรอ อาจจะถ้าโกนหมดนะ แต่ก็ยอดเยี่ยมมากเพื่อน เป็นซัมเมอร์ที่ดีจริงๆ ลิลลี่คลอดลูกแล้วทั้งคู่แข็งแรงดี ก็เป็นคุณปู่ที่ภูมิใจมาก โอ้เยี่ยมเลย เราคุยเรื่องคุณกับไมเคิลก่อนหน้านี้ เห็นที่เราคุยกับไมเคิลไปเมื่อไม่นานมานี้ไหมดุเดือดมากเลยใช่ไหม เขาแท็กคุณด้วยนะ เป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีมาก ขอบคุณมาก สิ่งที่ผมอยากจะถามคุณเกี่ยวกับเขาคือ นั่นคือไมเคิลโอเว่นที่คุณรู้จักจริง ๆ หรือเปล่า เพราะหลายคนมองเขาในแง่มุมที่แตกต่างออกไปจากที่ผมเห็น เพราะผมอยู่กับเขาแบบเบื้องหลังตลอด ผมโตมากับเขาในระบบฟุตบอลทั้งหมดเลย ผมเจอไมเคิลตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ผมรู้ความคิดของนักเตะคนนี้ รู้ระดับที่เขาไปถึง และผมคิดว่าบทสัมภาษณ์นั้นจริงใจมาก แต่ผมก็คิดว่ามันเป็นการที่ไมเคิลกำลังเตือนผู้คนว่า อย่าลืมผมนะ เพราะในความคิดของผมมีคนจำนวนมากได้รับเครดิตเกินจริงสำหรับอาชีพของพวกเขา แต่ในกรณีของไมเคิลเขาไม่ได้รับเครดิตมากพอ โดยเฉพาะในช่วงอายุ 17-23 ปี ก่อนที่เขาจะเจ็บหนักที่แฮมสตริง เขาเก่งไม่แพ้ใครในฐานะกองหน้า และสิ่งที่คนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับไมเคิลคือ พวกเขาเห็นกองหน้าตัวเล็ก ๆ ที่ดูเป็นหนุ่มหล่อ รักครอบครัว แต่จริง ๆ แล้วเขาคือสัตว์ร้าย เขาเป็นคนที่ร้ายแรงมาก ผมจำได้ว่าผู้จัดการทีมต้องคอยบอกให้เขาสงบลง เพราะเขาพร้อมจะอัดทุกคน ผมคอยหนุนหลังเขา และเขาก็หนุนหลังผม เราเป็นเหมือนปีศาจคู่ในสนาม เขาเป็นคนแรกที่เข้า pressing และผมจะอยู่ข้างหลังเขา เราเป็นนักเตะตัวเล็กที่สู้ไม่ถอย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ไมเคิลได้บัลลงดอร์ในความคิดของผม ไม่ใช่แค่ประตูและความเร็ว แต่คือความกระหายและวิญญาณปีศาจในตัวเขา มันแปลกนะ เพราะคุณเคยเล่นกับเขา คุณคงเคยเห็นประเด็นถกเถียงเรื่องไมเคิลโอเว่น versus เวนรูนี่ที่ออกมาถัดจากนั้น และคงไม่มีใครเหมาะจะวิเคราะห์เรื่องนี้ได้ดีไปกว่าคุณแล้ว ในฐานะนักเตะวัยรุ่น คุณจะจัดพวกเขาไว้ยังไงบ้าง ผมไม่คิดว่าเราควรจะเปรียบเทียบพวกเขาทั้งสองคนโดยตรงนะ นี่ไม่ใช่การนั่งบนรั้ว เพราะเวนรูนี่คือนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยในทีมชาติอังกฤษอย่างไม่ต้องสงสัย เขาทำอะไรได้หลายอย่างมาก ผมไม่เห็นว่าเวนเป็นกองหน้าเบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 แต่เขาเป็นกองหน้าครบเครื่องที่สามารถปั่นป่วนกองหลัง 4-5 คนได้ด้วยตัวคนเดียว คนเดียวที่ผมเคยเห็นทำแบบนั้นได้ก็คือหลุยส์ซูเรสสำหรับผมเวนอยู่ในระดับเดียวกับโซเรส ส่วนการเปรียบเทียบที่ใกล้เคียงกว่าน่าจะเป็นตอเรสกับโอเว่น มันก็เหมือนกับผมแลมพาร์ดและสโค เราแตกต่างกัน แต่เพราะเราเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก คนก็เอามาถกเถียงกันตลอด ในเมื่อคุณพูดขึ้นมาแล้ว ใครเก่งที่สุดล่ะ ผมเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ แต่ผมก็รักแฟรงค์แลมพาร์ดในฐานะนักเตะ เพราะความกระหายในการทำประตูของเขา เขาเก่งที่สุดในการสอดเข้าเขตโทษ ในเรื่องนี้เขาอาจจะเหนือกว่าผมกับสโคด้วยซ้ำ ส่วนถ้าพูดถึงคนที่คุมเกมได้หมดจด คุณเข้าใกล้เขาไม่ได้เลยตอนที่เขาฟอร์มดีที่สุด ก็ต้องเป็นสโค แต่สำหรับผม ผมแค่อยากจะเป็นมิดฟิลด์ที่ทำได้ทุกอย่าง และนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอด ถ้าคุณจะให้คะแนนจากทุกองค์ประกอบของมิดฟิลด์ทั้งเกมรับเกมรุก การเปลี่ยนเกม ผมพร้อมจะสู้กับทุกคนในโลก ผมชอบทัศนคตินี้นะ มันเหมือนกับที่คนอเมริกันทำกันคือ การเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเท่าบอกว่า ใช่ ผมเก่งที่สุด ในประเทศเรามันแปลกที่คนจะมองว่าอ้วดี แต่มันสดชื่นที่ได้ยินคนกล้าพูดแบบนี้ มันมีมิดฟิลด์หลายประเทศ กองหลังหลายประเทศ เหมือนกับที่คนถามผมเรื่องคุณกับจอห์นเทอร์รี่ ผมว่าคุณกับเขาแตกต่างกัน แต่สิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดสำหรับผมคือทำไมตลอด 15 ปีที่ผ่านมา ไม่มีใครทำให้เรา Gerrard แลมพาร์ดและสโคเล่นร่วมกันได้อย่างลงตัว
RioFerdinand คุณไม่คิดว่าบางทีระบบมันไม่เอื้อเหรอ หรือต้องมีใครคนหนึ่งนั่งสำรอง StevenGerrard ใช่ ต้องมีใครคนหนึ่งนั่งสำรอง ถ้าจะเล่นในระบบที่โค้ชส่วนใหญ่ใช้ ต้องมีคนกล้าพอที่จะบอกว่า สตีเวนวันนี้ไม่ใช่นาย หรือจะให้สโคไปเล่นปีกซ้าย ให้ผมไปเล่นปีกขวา หรือให้เราคนใดคนหนึ่งเล่นเป็นตัวรับอย่างเดียว มันจะลดทอนศักยภาพของเราไปมาก แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถเล่นด้วยกันได้ เรามี IQ ฟุตบอลพอที่จะปรับตัวได้ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าในทีมชาติอังกฤษในความเห็นของผมคือ เราทุกคนเป็นกลุ่มผู้แพ้ที่อีโก้สูง egotistical loser ผมเห็นคาราเกอร์นั่งข้างพอลสโคในทีวีตอนนี้ พวกเขาดูเหมือนเป็นเพื่อนซี้กันมา 20 ปี ผมสนิทกับคุณตอนนี้มากกว่าตอนที่เราเล่นด้วยกัน 15 ปีซะอีก ทำไมเราถึงไม่เชื่อมโยงกันตอนอายุ 20 ถึง 23 เป็นเพราะอีโก้ ความเป็นคู่แข่ง ผมคิดว่าเป็นเพราะวัฒนธรรมในทีมชาติอังกฤษ เราไม่เคยเชื่อมโยงกันเลย อยู่แต่ในห้องของตัวเอง เราไม่ใช่ทีม RioFerdinand คุณมีความสุขกับมันไหม StevenGerrard ผมไม่สนุกเลย เกลียดการอยู่แต่ในห้อง ผมรู้สึกแย่มาก อยู่ในห้อง 7 ชั่วโมง จะทำอะไรดี ไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีเครื่องเล่น DVD ผมรักเกมการแข่งขัน รักการเล่นให้ทีมชาติ แต่หลังจากซ้อม 90 นาที ผมก็อยู่คนเดียวในห้อง มันไม่เหมือนกับตอนอยู่ลิเวอร์พูล ตอนไปทัวร์กับลิเวอร์พูลคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ผมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม รู้สึกพิเศษ แต่กับทีมชาติ ผมแค่อยากให้ถึงเวลาแข่งกับซ้อมแล้วก็กลับ ปัญหาหลักๆ คือลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และเชลซี RioFerdinand ผมเห็นด้วยนะ ผมรู้สึกว่าเราจะเริ่มเชื่อมโยงกันได้ก็ตอน 1-2 วันสุดท้ายของการเก็บตัวแล้ว แต่ตอนนั้นเกมก็จบแล้ว StevenGerrard ผมคิดว่าแกเรต เซาเกตถูกประเมินต่ำกว่าในเรื่องการสร้างทีมให้เป็นหนึ่งเดียว เพราะในยุคของเราพรสวรรค์มีพร้อม นักเตะก็พร้อม แต่เราไปได้ไกลไม่เท่าที่ควร สิ่งที่น่าหงุดหงิดคือ เราไม่ใช่ทีม เราเป็นแค่กลุ่มคนที่มีพรสวรรค์มารวมกัน RioFerdinand ผมรู้สึกว่ามันมีความขมขื่น ความเกลียดชังเล็กๆ น้อยๆ แฝงอยู่ระหว่างเรา StevenGerrard ใช่ มันค่อนข้างจะไม่มีวุฒิภาวะนะ แต่สตาฟโค้ชก็ควรจะมีส่วนรับผิดชอบในการสร้างทีมให้เป็นหนึ่งเดียวด้วย จัดกิจกรรมให้มากขึ้น ให้เราใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ริโอเฟอร์ดินานด์ย้อนกลับไปหน่อย คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นนักเตะอาชีพจริง ๆ ตอนไหน StevenGerrard ผมรู้ว่ามีโอกาสดีตอนอายุ 13 เพราะสโมสรยื่นสัญญาระยะยาวให้ผม ทั้งสัญญานักเรียน เด็กฝึก และสัญญาอาชีพ 3 ปี แต่ตั้งแต่เด็กผมรู้ว่าผมเก่งพอที่จะอยู่ในเกมฟุตบอลได้เสมอ ผมมีพี่ชายที่เก่งกว่า 2 ปี เลยต้องเล่นกับเด็กรุ่นพี่ตลอด โดนอัด โดนทำให้แข็งแกร่งขึ้น นั่นหล่อหลอมจิตใจของผม ผมเกลียดการพ่ายแพ้ในทุกๆเรื่อง RioFerdinand คุณจัดการกับความโกรธของตัวเองได้ดีเสมอไหม StevenGerrard ไม่เลย มีหลายครั้งที่ผมมองย้อนกลับไป แล้วอยากจะจัดการมันให้ดีกว่านี้ ความโกรธของผมจะแสดงออกผ่านการกระทำไม่ใช่คำพูด ผมอาจจะไปเตะใครสักคน ผมเสียใจกับการกระทำบางอย่าง อย่างตอนที่ผมลงไปเล่นกับแมนยูไนเต็ด 30 นาที แล้วโดนไล่ออก คุณก็ช่วยให้ผมโดนไล่ออกด้วยนี่ RioFerdinand ผมเหรอ ผมบอกให้คุณใจเย็นกับผู้ตัดสินไง คุณเก่งเรื่องนี้นี่ StevenGerrard ใบแดง แต่ผมก็คิดว่าแรงผลักดัน และความมุ่งมั่นนั้น ก็เป็นส่วนที่ช่วยให้ผมเป็นนักเตะอย่างที่ผมเป็น RioFerdinand ความคิดของคุณตอนก้าวเข้าไปในห้องแต่งตัวทีมชุดใหญ่เป็นยังไง ที่จะทำให้ทุกคนยอมรับว่าฉันเล่นที่นี่ได้ StevenGerrard ผมเข้าไปในห้องแต่งตัวที่มีฮีโร่ของผม อย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์ สตีฟแม็กแมนามา เจมี่เรดแนม ผมเคารพพวกเขามาก แต่ในใจของผมลึกๆ ผมมองพวกเขาแล้วคิดว่า ฉันจะมาเพื่อแย่งตำแหน่งคุณทุกคน มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วสำหรับผม ผมต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าผมเก่งกว่าพอลอิงส์ เจมี่เรดแนม แดนนี่เมอร์ฟี่ และเดฟทอมสัน พวกเขาคงจะรู้สึกถึงการแข่งขันในการซ้อม แต่ผมไม่เคยพูดมันออกมา RioFerdinand แล้วการเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวล่ะ ตอนที่คุณได้รับปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลในฐานะเด็กท้องถิ่น มันรู้สึกยังไง StevenGerrard มีอยู่ 3 ครั้งในชีวิตที่ผมมีความรู้สึกที่บรรยายไม่ได้ การชูถ้วยแชมป์ก็หนึ่งในนั้น แต่ตอนที่ผมถูกเรียกเข้าห้องทำงานของฟิลทอมสันกับ Gerrard อูริเย่แล้วพวกเขาบอกว่าคุณจะเป็นกัปตันลิเวอร์พูลเต็มตัว มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษที่สุดในชีวิต มันเหมือนวิญญาณออกจากร่าง ขนลุกไปหมด ตอนนั้นผมอาจจะยังเด็กไป ยังต้องเรียนรู้อีกมาก ผมไม่ได้เป็นผู้นำที่ใช้คำพูดเก่ง แต่ผมคิดว่าผมได้ปลอกแขนกัปตันทีมเพราะสไตล์การเล่นของผม ผมเป็นผู้นำด้วยการกระทำ จากนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้และพัฒนาไป โดยมีรุ่นพี่อย่างเรดแนม ซามี่ฮูปิยา เจมี่คาราเกอร์คอยช่วย RioFerdinand ผมได้ยินนักเตะหลายคนบอกว่าพวกเขาพยายามสร้างความประทับใจให้คุณมากกว่าผู้จัดการทีมซะอีก คุณรู้สึกถึงออร่าของตัวเองไหม StevenGerrard ผมว่าในห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดก็คงมีคนอย่างคุณรอยคีน หรือกิกส์ที่เป็นแกนกลางที่นักเตะใหม่ต้องสร้างความประทับใจให้ได้ เหมือนตอนที่อลอนโซย้ายมาซ้อมครั้งแรก แล้วจ่ายบอลเปี้ยงเดียว คาราเกอร์ก็หันมาบอกว่าเราได้ของดีมาแล้ว เราตัดสินกันเร็วมาก นักเตะใหม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้แกนกลางของทีมเห็นว่า พวกเขาเก่งพอและจะมาช่วยทีมได้ RioFerdinand คุณเริ่มรู้สึกมั่นใจในฟอร์มการเล่นของตัวเองจริง ๆ ตอนไหน StevenGerrard ในช่วงแรก ๆ ผมมักจะถูกเปรียบเทียบกับรอยคีน และปาติน่าวิเอรา ตอนผมอายุแค่ 19-21 ซึ่งเป็นช่วงพีคของพวกเขา ตอนนั้นผมยังไม่รู้สึกว่าร่างกายโตเต็มที่เลย การเจอกับพวกเขามันยากมาก พวกเขาคือเครื่องจักร ผมต้องทุ่มเทเกินร้อยเพื่อจะสู้กับนักเตะระดับนั้นให้ได้ ริโอเฟอร์ดินานด์ คุณจะอธิบายนักเตะอย่างรอยคีนว่าอย่างไร เพราะคนรุ่นใหม่อาจจะมองเขาว่าเป็นแค่พวกเตะหนัก StevenGerrard ไม่เลย ตอนนี้ฟุตบอลให้คุณค่ากับผู้เล่นที่สร้างโมเมนต์ได้ เช่น ยิงประตูหรือแอสซิสต์แต่ถ้าคุณมองรายละเอียดของเกมทั้งหมด ทั้งการเล่นตอนมีบอลและไม่มีบอล ความเป็นผู้นำ มีไม่กี่คนที่ดีกว่ารอยคีน เขายืนตำแหน่งถูกเสมอ แข็งแกร่ง วิ่งกลับมาช่วยเกมรับได้ การจ่ายบอลง่ายๆของเขาถูกประเมินต่ำกว่า เขาสามารถทำลายลายคู่ต่อสู้ด้วยการจ่ายบอลได้ เปลี่ยนแกนการเล่นได้ เขามีครบทุกอย่าง ริโอเฟอร์ดินานด์แล้วยาย่าตูเร่ล่ะ เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากไหม StevenGerrard เขามีบางจังหวะในเกมที่ผมรับมือได้ยากมาก ถ้าเขาตัดสินใจจะเปิดเกียร์ 5 แล้ววิ่งทะลุคุณไป มันแทบจะหยุดไม่ได้ แต่ถ้าคุณหยุด 2-3 จังหวะนั้นของเขาได้ตลอด 90 นาที ผมก็โอเค แต่การเจอกับรอยคีนหรือปาติกบีเอราตลอด 90 นาที มันเป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไป ริโอเฟอร์ดินานด์ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะ มีมิดฟิลด์คนไหนที่คุณมองว่าอยู่ในระดับเดียวกับที่คุณเคยเจอมาบ้าง StevenGerrard ผมว่าเดคแคลนไรซ์เป็นมิดฟิลด์ที่ดีมาก ผมชอบทัศนคติของเขา และวิธีที่เขายกระดับตัวเองที่อาร์เซนอล และจูดเบอร์ลิงแฮม ถ้าเขาอยู่ในพรีเมียร์ลีก ผมอยากจะดวลกับเขาสักตั้ง สองคนนี้เก่งที่สุดในมุมมองของคนอังกฤษ แต่มิดฟิลด์ที่ผมไม่ชอบเจอที่สุดคือสไตล์บาร์เซโลนาอย่างบุสเกตส์ ชาบี้ อินีเอสตา พวกเขารับมือยากมาก เพราะคุณเข้าถึงตัวไม่ได้เลย
ริโอ เฟอร์ดินานด์คุณคิดว่าคุณจะได้รับการยอมรับเหมือนเดิมไหม ถ้าเล่นในยุคนี้ StevenGerrard ผมไม่แน่ใจ เกมมันเปลี่ยนไป มันเน้นเทคนิคมากขึ้น กฎกติกาเปลี่ยนไป สมัยก่อนเราปะทะกันหนักได้กับแลมพาร์ด สโคลส์ บีเอราแต่ตอนนี้คุณโดนใบเหลืองง่ายมาก ผมอาจจะต้องปรับตัว และมันอาจจะลดทอนสไตล์การเล่นของผมไปมาก ริโอ เฟอร์ดินานด์พูดถึงสไตล์ ผมคิดว่าจะเป็นยุคนี้พอล สโคลส์จะเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัย คุณคิดว่าไง StevenGerrard ใช่ ผมเห็นด้วย เพราะสโคลส์คือผู้ควบคุมเกมโดยสมบูรณ์เมื่อมีบอล เขาสามารถเปลี่ยนแกนจ่ายบอลทะลุช่อง ยิงประตูสำคัญ จุดอ่อนของเขาคือเกมรับ คุณต้องพยายามทำให้เขาวิ่งไล่บอลหรือปะทะกับเขา แต่ในเกมยุคนี้ที่คุณเข้าหนักไม่ได้ เขาจะทำให้ทุกคนในพรีเมียร์ลีกหวาดผวา ผมบอกเลย เขาจะเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ ส่วนผมอาจจะไม่
RioFerdinand อะไรในเกมของคุณที่คนมักจะประเมินค่าต่ำไป StevenGerrard ผมคิดว่าผมเร็วกว่าที่คนคิดนะ ทั้งการวิ่งกลับมาช่วยเกมรับ หรือการวิ่งทะลุคู่แข่ง ผมมีก้าวที่ยาวซึ่งทำให้ผมครอบคลุมพื้นที่ได้เร็ว RioFerdinand ช่วงไหนคือช่วงที่ดีที่สุดของ StevenGerrard ผมว่าช่วงปี 2005 ถึง 2007 ผมฟอร์มดีมาก ไม่ค่อยเจ็บเลย และราฟา เบนิเตส ก็ปรับแท็กติกให้ผมเล่นได้ดีขึ้นมาก ราฟาทำให้ผมเข้าใจเกมในเชิงแท็กติกมากขึ้น และอีกช่วงคือปี 2009 ถึง 2011 ตอนที่ผมเล่นเป็นตัวสนับสนุนตอเรส โดยมีอลอนโซกับมัสคาเรโนคอยคุมเกมอยู่ข้างหลัง แกนหลักของทีมตอนนั้นดีมาก RioFerdinand ทำไมทีมชุดนั้นถึงไม่ได้แชมป์ลีก StevenGerrard เราควรจะได้แชมป์สักครั้งนะ แต่ตอนนั้นเราต้องเจอกับทีมของเฟอร์กี้และแมนยูไนเต็ดที่มีนักเตะระดับท็อป 7-8 คน ในขณะที่ลิเวอร์พูลเรามีซูเปอร์สตาร์จริงๆ แค่คนเดียวในแต่ละช่วงเวลา ตั้งแต่ฟาวเลอร์ ไมเคิล ตอเรส จนมาถึงซัวเรส แต่แมนยูไนเต็ดมีซูเปอร์สตาร์ 3-4 คนพร้อมกันเสมอ RioFerdinand คุณเคยหงุดหงิดกับการเสริมทัพของสโมสรในตอนนั้นไหม StevenGerrard ใช่ บางครั้งเราเสริมทัพได้ผิดพลาดอย่างแรงเลย ผมจะยกตัวอย่างหนึ่ง เรามีโอกาสเซ็นสัญญากับนิโคลัส อาเนกา แต่เรากลับไปซื้อแอลฮัดจีดิยุฟที่โชว์ฟอร์มดีแค่ 4-5 เกมในฟุตบอลโลก เอเนกาคือหนึ่งในนักเตะที่รับมือยากที่สุดที่ผมเคยเจอ ตอนเขามาซ้อมกับเรา เขาดูเหนือกว่าทุกคนไปอีกระดับ แต่สุดท้ายสโมสรก็ตัดสินใจพลาดไปอย่างสิ้นเชิง RioFerdinand พูดถึงความเป็นคู่แข่งระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดหน่อย สำหรับคุณมันมีความหมายยังไง StevenGerrard ผมไม่อยากจะพูดให้มันดูใหญ่โตเกินจริง แต่มันก็เป็นอย่างนั้น มันมีอยู่ก่อนผมและคุณ และมันจะอยู่ตลอดไป สองสโมสรยักษ์ใหญ่ที่สร้างขึ้นจากความสำเร็จ มีฐานแฟนบอลมหาศาล มันเป็นเกมที่สำคัญมาก มีความหมายต่อผมทุกอย่างในตอนนั้น RioFerdinand ผมจำตอนที่ราฟาเบนิเตสออกมาแถลงข่าวแฟกซ์ได้ ตอนนั้นมันส่งผลกระทบต่อพวกคุณยังไงบ้าง เพราะในห้องแต่งตัวของเรา เราเหมือนได้กำลังใจขึ้นมาเลยทีเดียว StevenGerrard ผมได้รับ SMS จากคาราเกอร์ทันทีที่ราฟาแถลงข่าวยังไม่จบเลยทีเดียว ราฟาเป็นโค้ชระดับโลก แต่ผมคิดว่านั่นเป็นความผิดพลาด ผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะเล่นสงครามจิตวิทยากับเฟอร์กี้ แต่ในฐานะนักเตะผมว่ามันไม่จำเป็นเลย ผมคิดในใจเลยว่าพวกแมนยูไนเต็ดกับอเล็กซ์เฟอร์กูสันคงจะนั่งถูมือชอบใจอยู่แน่ๆ RioFerdinand จริงเหรอ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเลย เรากำลังปั่นจักรยานและชกอากาศดีใจกันเลยทีเดียว StevenGerrard ใช่ ตอนนั้นเรากำลังอยู่ในช่วงที่ดี กำลังสร้างทีมขึ้นมา และผมคิดว่าพวกคุณคงเริ่มกังวลแล้วเหมือนกัน ผมแค่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น RioFerdinand อะไรคือช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในอาชีพของคุณ StevenGerrard ช่วงเวลาที่ดีของผมมักจะมาจากความผิดหวัง ผมเก่งในเรื่องการใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน แต่ถ้าให้เลือกก็ต้องเป็นคืนที่อิสตันบูล RioFerdinand มีอะไรเป็นตัวกระตุ้นในเกมนั้นไหม ที่ทำให้คุณคิดว่าฉันจะคุมเกมนี้เอง StevenGerrard ความกลัวที่จะแพ้มักจะเข้ามาในหัวผมเสมอ ผมมักจะจินตนาการว่ามันจะรู้สึกแย่แค่ไหนถ้าเราแพ้ และนั่นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนผมให้สู้มากกว่าการคิดถึงชัยชนะ RioFerdinand แล้วจังหวะที่คุณลื่นในเกมนั้น มันยังเข้ามาในหัวคุณบ่อยไหม StevenGerrard แน่นอน เวลาผมนึกถึงเรื่องดีๆ อย่างอิสตันบูลหรือ FA ครับ ผมก็รู้สึกดี แต่พอเห็นคลิปตัวเองพลาดอย่างการส่งบอลคืนหลังให้ทีมชาติ หรือพลาดจุดโทษ มันก็ทำให้ผมรู้สึกแย่ เรื่องกับเชลซีก็เหมือนกัน มันทำให้ผมรู้สึกแย่ ผมต้องอยู่กับมัน ผมยอมรับมัน แต่มันก็ไม่เลยผุดขึ้นมาทุกวัน แต่ผมเกลียดการแพ้ และผมเจ็บใจที่ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูล ผมรู้สึกว่าผมควรจะพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ RioFerdinand มาพูดถึงเรื่องการเป็นโค้ชบ้าง คุณชอบอะไรมากที่สุด ตอนเป็นนักเตะผมไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นผู้จัดการทีม StevenGerrard ใช่ ตอนเป็นนักเตะผมคงตอบว่าไม่ แต่พอเลิกเล่นมันมีช่องว่างขนาดใหญ่ในชีวิตผม ผมคิดถึงมันทุกวัน สิ่งที่ผมชอบในการเป็นผู้จัดการทีม คือการได้ทำงานแบบตัวต่อตัวกับนักเตะ การกระตุ้นพวกเขา และเห็นว่าผมสามารถสร้างความแตกต่างให้พวกเขาได้ ผมรักช่วงเวลาที่เรนเจอร์ส มันเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมาก สิ่งที่ผมยังคงคิดถึงอยู่ตลอดเวลาตอนเป็นนักเตะ คือการแข่งขันและการทำงานดัม daily routine ของการเป็นนักฟุตบอล RioFerdinand คุณเห็นความแตกต่างของนักเตะยุคนี้กับยุคของคุณไหม StevenGerrard มันแตกต่างกันมาก การจัดการนักเตะแต่ละคนก็แตกต่างกัน สมัยก่อนผมเป็นกัปตัน ผมสามารถพูดตรงๆ หรือบังคับพวกเขาได้มากกว่านี้ ผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่แอสตันวิลล่า ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถดึงทีมกลับมาได้ มันน่าหงุดหงิด ผมคุมสถานการณ์ไม่อยู่ และมันก็แย่ลงอย่างรวดเร็ว มันยากและน่าผิดหวัง แต่ผมก็ยังอยากจะกลับมาคุมทีมอีกครั้ง ริโอ เฟอร์ดินานด์พูดถึงชาบี้ อาลอนโซหน่อย คุณแปลกใจไหมที่เขาประสบความสำเร็จในการเป็นผู้จัดการทีม StevenGerrard ไม่แปลกใจเลย ตอนเป็นนักเตะเขาก็เหมือนโค้ชในสนามอยู่แล้ว เขาฉลาด เข้าใจเกมทุกมิติ ราฟาเคยบอกว่าเขาซื้อชาบี้มาเพราะชาบี้ก็คือราฟาในสนามนั่นแหละ RioFerdinand ก่อนจะไปขอถามเรื่องเทรนต์หน่อย กับข่าวที่เขาจะไปเรอัลมาดริดคุณคิดว่าไง StevenGerrard ถ้าผมถอดหมวกของลิเวอร์พูลออกนะ ผมคิดว่านักเตะทุกคนในโลกนี้ เมื่อบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดติดต่อมา มันจะทำให้คุณต้องหันไปมอง ผมเองก็เคยได้รับการติดต่อจากเรอัลมาดริดของมูรินโญ่และมันก็เข้ามาในหัวผมเหมือนกัน ดังนั้นผมเข้าใจได้ในมุมของเทรนต์เขาอาจจะอยากหาความท้าทายใหม่ๆ หลังจากคว้าแชมป์ทุกอย่างกับลิเวอร์พูลแล้ว แต่พอผมสวมหมวกของลิเวอร์พูลกลับเข้าไป ผมก็คิดว่านายจะทำอะไร นายอยู่ที่หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป แฟนบอลรักนาย นายจะไปไหน RioFerdinand คุณเห็นด้วยกับเสียงวิจารณ์ที่เขาได้รับไหม StevenGerrard ผมเข้าใจได้นะ เมื่อคุณเป็นนักเตะของสโมสรใหญ่แล้ว มีข่าวกับทีมอย่างเรอัลมาดริด คุณต้องยอมรับเสียงวิจารณ์ แฟนบอลที่จ่ายเงินซื้อตั๋วซื้อเสื้อ เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น คุณต้องยอมรับมัน ผมแค่คิดว่าเขาเสี่ยงครั้งใหญ่ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เป็นหนึ่งในคนที่จ่ายบอลได้ดีที่สุดที่ผมเคยเห็น แต่การจะทิ้งลิเวอร์พูลในช่วงพีคของอาชีพ ในความคิดเห็นของผม มันคือความเสี่ยง ผมคงไม่ทำแบบนั้น RioFerdinand คำถามสุดท้าย เมื่อไหร่จะมีรูปปั้นของ StevenGerrard StevenGerrard ไม่จำเป็นเลย ถ้าคุณรู้ว่าสโมสรนี้ทำอะไรให้ผมบ้างตั้งแต่ที่ผมเลิกเล่น มันจะทำให้คุณทึ่งเลย โทรศัพท์ที่ผมได้รับจากผู้บริหารระดับสูง สิ่งที่พวกเขาทำให้ครอบครัวผม การดูแลเอาใจใส่ ความเคารพที่สโมสรมอบให้ผม มันมากมายมหาศาล ผมไม่ต้องการรูปปั้นเพื่อจะรู้สึกถึงความรักจากลิเวอร์พูล ความเคารพที่ผมมีต่อสโมสรมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่วันที่ผมแขวนสตั๊ด RioFerdinand เป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมมากสตีวี่ รอนานมากว่าจะได้คุณมา แต่มันคุ้มค่าจริงๆ StevenGerrard ขอบคุณมากเพื่อนซาบซึ้งจริงๆ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ